เอาล่ะนะครับผมก็กลับมากับคลิปหน้ากล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใน อี พี ที่สิบสี่ แล้วนะครับผมโอเคนะก็กล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมคือกับผม Nenine นะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเราก็นะตามชื่อคลิปเลยนะครับผมนั่นก็คือจะมาสอนใส่ skin นะครับผมนะซึ่งถ้าพวกคุณดูมาจาก short เนี่ยพวกคุณก็จะเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยได้แบ่งไว้หลายตอนนะครับผมแต่ถ้าคุณมาดูจากคลิปนี้โดยตรงแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเต็มทีเดียวนะครับผมซึ่งอ่าก็เป็นการทดลอง costume ใหม่ด้วยก็คือผมใส่เสื้อสีส้มนี่แหละใส่เสื้อรอดอไม่ใช่ใส่หมวกรอดอนะครับผมเอาล่ะคุณก็อธิบายนิดนึงแล้วกันนะคือผมก็อยากจะหา costume ใหม่ๆเปลี่ยนบ้างผมเบื่อหัวโล้นๆของผมเหมือนเดิมละก็ใส่หมวกรอดอมาเลยแล้วกันนะซึ่งไอ้หมวกนี่แม่งใหญ่ไปหน่อยนะครับผมก็อันนี้เบอร์เจ็ดจริงๆผมต้องใส่เบอร์สี่แต่ว่าโดนขโมยนะครับก็เราก็ไปขโมยกลับมาอีกทีก็ได้เบอร์ใหญ่กว่าเดิมอีกซึ่งนะไม่ได้ช่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับในวันนี้โอเคนะก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนใส่ skin Minecraft กันดีกว่านะครับว่ามันใส่กันยังไงนะครับผมเพราะว่าใน Minecraft เนี่ยเราบางคนนะน้องๆที่อยากจะเล่น Minecraft หรือว่าใครก็ตามที่อยากจะเล่น Minecraft เนี่ยอาจจะไม่รู้วิธีการใส่ skin Minecraft ว่าใส่ยังไงใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังละกันนะว่าใส่ยังไงนะครับผมซึ่งก็นะครับในที่ผมจะใส่ในวันนี้เนี่ยที่จะมาสอนคลิปนี้เนี่ยผมทำผ่าน Tlauncher นะครับผมซึ่งก็อาจจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของท่านบางคนนะครับผมซึ่งถ้าใครเล่นผ่านเล่น Minecraft ผ่าน Tlauncher เนี่ยซึ่งแนะนำมาดูคลิปนี้ได้เลยและอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อให้ผมมีกำลังใจคลิปที่ดียิ่งขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอีกไม่ไกลอีกไม่ใกล้และไม่ไกลมากเนี่ยเราก็จะใกล้ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับผมอีกแค่ร้อยกับห้าสิบ sub เองนะครับก็เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะผมเนี่ยก็อยากจะมีกำลังใจในการทำคลิปให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็อยากจะมีแบบนะเขาเรียกว่า inspiration ป่ะเออแรงบันดาลใจนะเพราะว่าคนดูคนดูนี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผมไปในทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับข้อแรกเอาล่ะนะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกเนี่ยก็นะอย่างแรกเลยให้ทุกคนเนี่ยเปิดคอมขึ้นมาก่อนนะเออใครมีคอมเปิดคอมขึ้นมาเลยนะครับผมใครไม่มีใครไม่มีอยากจะดูและจำไว้เนี่ยก็ save คลิปนี้ไว้ได้นะเผื่อพวกคุณเนี่ยอยากมีคอมมีคอมเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมาทำตามได้นะครับผมโอเคนะครับอย่างแรกเลยให้เปิดเว็บ Tlauncher ตัว Minecraft ของเรานั่นแหละนะครับผมและจากนั้นเนี่ยนะให้คุณเข้ามาที่หน้าปกติเลยนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวด้วยกันหรือเปล่านะแต่ผมขอแนะนำให้สร้าง Account หรือว่าบัญชีไว้ด้วยแล้วกันนะซึ่งก็ผมจะขึ้นรูปขึ้นคลิปประกอบให้ด้วยนะครับผมซึ่งก็น่าจะขึ้นอยู่แหละนะตอนนี้ซึ่งนะก็ดูที่ซ้ายล่างเลยนะเดี๋ยวผมจะวงกลมไว้ให้ด้วยแล้วกันนะให้ทุกคนเห็นภาพซึ่งในซ้ายล่างเนี่ยคุณก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นเกี่ยวกับ Account นะครับก็คือเราใส่บัญชีนั่นแหละก็นะ ซึ่งถ้าอยากจะสมัครบัญชีใช่ไหมก็ตามนี้เลยนะครับผมให้คุณเนี่ยกดไปที่ tlauncher dot org นะครับผมซึ่งมันก็นะ มันก็จะเข้าไปในเว็บของมันเลยนะซึ่งมันก็จะมีให้ sign in log in นะครับผมไม่ใช่ sign in นะ sign up กับ log in นะครับผมซึ่งมันคืออะไร sign in นะครับ sign ขออภัยครับผม sign up คือการลงทะเบียนนะครับผมส่วน log in เนี่ยก็คือการเข้าใช้งานนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็ log in นะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยสมัครไว้แล้วนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำให้เป็นให้คุณสมัคร Account ไว้นะผม sign up ไปให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับผมและจากนั้นเนี่ยให้คุณมาที่หน้าเมนูนะครับผมมาที่หน้าเมนูที่มันเขียนว่าดาวน์โหลดสกินนะครับผมและหลังจากที่คุณเนี่ยเข้ามาในหน้าดาวน์โหลดสกินเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็จะเจอหน้าต่างเมนูสกินมากมายให้คุณเลือกใช้หรือเลือกโหลดใช่ไหมซึ่งคุณมาดูที่ซ้ายของหน้าจอก่อนนะตรงด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นแถบเมนูไงให้เราเลือกประเภทของสกินที่คุณต้องการซึ่งผมจะให้คุณโฟกัสตรงที่บริเวณที่มันเขียนว่า skin for boy for girl อะไรพวกนั้นนั่นแหละนะข้างบนไอ้เคปอะไรพวกนี้ไม่ต้องสนใจนะซึ่งผมก็จะให้ผู้คนดูตรง point ตรงนี้นะครับผมโอเคซึ่งนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณอยากได้สกินผู้หญิงเนี่ยคุณก็ให้เลือกสกินที่มันเขียนสำหรับผู้หญิงนะครับผมหรือว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายคุณอยากจะเลือกสกินเพศไหนก็เลือกตามใจชอบเลยนะครับผมและก็อย่างที่สองนะที่ผมอยากจะบอกก็คือเราสามารถโหลดสกินในรูปแบบ เอช ดี ได้ด้วยนะครับผมซึ่ง เอช ดี ก็คือตัวละครเราเนี่ยตัวสกินเรานะก็จะเป็นแบบจะมีความสมจริงอ่ะมันดูแบบภาพมันดูแบบสยองอ่ะเออคือมันเหมือนจริงขึ้นอ่ะแต่ว่าภาพมันดูแตกๆสยองแบบแปลกๆนะซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละแต่ว่าก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมโอเคในเมื่อสกินมีมากมายให้เราเลือกก็ตามแล้วเนี่ยและอีกอย่างนะเมื่อคุณเอา cursor เมาส์เนี่ยไปจิ้มไปจิ้มที่นะครับตัวสกินอะไรก็ตามที่คุณจะเลือกเนี่ยมันจะทำการฉายภาพข้างหลังให้เราด้วยนะครับผมคือที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นหน้าของตัวละครอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วคุณก็จะเห็นแบบพอคุณเอา cursor เมาส์ไปจิ้มปุ๊บมันก็จะเห็นด้านหลังของตัวละครนะครับผมนะก็เห็นรายละเอียดด้านหลังอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าคุณเจออันที่ถูกใจเมื่อไหร่เนี่ยให้กดดาวน์โหลดเลยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นรูปดาวน์โหลดเหมือนรูปศรลงอะไรประมาณนี้นั่นแหละนะซึ่งผมก็ไม่ได้จำเพราะว่าผมพูดสดๆนี่คือที่คุณฟังนี่คือสดๆคือผมไม่ได้อะไรเลยนะไม่มีสคริปต์ผมไม่จดด้วยเพราะผมไม่ชอบจดสคริปต์นะครับมันเสียเวลาน่ารำคาญนะโอเคนะเมื่อคุณทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะให้คุณกลับมาที่นะครับผมคือถ้าให้คุณ sign in log in อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะอ่าให้คุณมาที่ตัวบัญชีของคุณเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะว่าต้องกดยังไงตรงไหนนะโอเคก็นั่นแหละเมื่อคุณมาเข้ามาตรงหน้านั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยซึ่งมันก็จะเป็นตัวละครของเราเนี่ยจะเป็นสตีฟหรืออเล็กเนี่ยใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรูปมันจะมีนะครับผมกล่องข้อความที่เขียนด้านล่างบริเวณตรงนั้นนั่นแหละตรงใต้อวตารเรานะเขียนว่าอัปโหลดสกินอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งให้เราทำการอัปโหลดนะครับผมและมันจะไปเปิดไฟล์ Explorer ของเรานะครับผมซึ่งเราก็ หานะครับหา skin ที่เราโหลดไว้เนี่ยแล้วก็กด Open ไปเลยนะครับผมคือ double click ก็ได้หรือกด Open ไปได้นะครับผมหาไฟล์นั้นกดเสร็จแล้วปุ๊บ skin ก็จะมาโหลดนะครับผม ซึ่งพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม และนะครับผมหลังจากที่คุณได้ดูผลลัพธ์แล้วเนี่ยผมก็อยากจะพูดอีกอย่างนะที่ผมยังไม่สามารถแก้ข้อผิดพลาดได้นะครับผมก็คือผมยังไม่สามารถทำให้ตัว skin เราเนี่ยแสดงในเอ่อในพวก mod ได้นะครับผมคือถ้าคุณลง mod ลง resource pack เนี่ย skin เวลาผมเล่นเนี่ย skin มันไม่แสดงนะครับผมแต่ถ้าคุณเล่น Minecraft ทั่วไปปกติเลยนะ Minecraft แบบเอาชีวิตรอดทั่วไปไม่มีลงการลง mod อะไรพวกเนี้ย มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยอะไรเลยนะครับ skin ก็จะลงตามปกติเลยนะโอเคนะก็นี่ก็คือทั้งหมดของในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็อาจจะเร็วนิดนึงนะครับผมซึ่งก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ย นะ คือ แม่งโลกจริงๆนะ <laughs> โอเคก็นะถือว่าเสร็จแล้วกันนะในคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยถ้าผมได้ข้อมูลเกี่ยวกับการลง skin ในเกี่ยวกับที่มันมี mod resource pack เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกให้ทราบแล้วกันนะครับผมใน อี พี ถัดไป ซึ่งก็รอไปอีกยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Nenine สวัสดีครับ